เชียร์ตอนนี้นะครับแล้วก็ เอารถน้องมันมาขี่กันนะครับ ยืมรถน้องมาขี่กันนะครับ คันนี้ทำเต็มนะครับทำเต็มนะครับ เดี๋ยวดูสภาพก่อนก็ได้นะ โอ้โหกูไม่กล้าออกไปยืนถ่ายสภาพให้ดูเลยสัตว์รถพ่วงมา ก็นี่นะครับจะให้ดูสภาพนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทรงถือว่าโอเคนะครับได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองขี่กันนะครับคันนี้ลูก ลูกเท่าไหร่แล้ววะเออลืม ไอ้อะ ไอ้อะ ไอ้อะ
ไปไปออกตรงอยู่
ไอ้มันไปออกตัวน้องไปออกตัวนะครับ เดี๋ยวให้น้องมาขับคันดำนะครับเดี๋ยวผม <laughs> รอดูนะครับ เออ โอเค เออเดี๋ยวเฉยกูไม่ห้ามครับโอเคแต่คนครับอยู่นี่
เร่งยังไม่เร่ง
เออเดี๋ยวก่อนครับวันนี้ไม่ห้ามครับเชื่อกลัวกันเลยวันนี้ จับกลัววันนี้
กลัวตาย
นี่ถ่ายคลิปอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวรอน้องมันนะครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับ โอเค รอบนี้ถ้าไม่วิ่งนี่โทษคนขับนะครับ ถ้ารอบนี้ไม่วิ่งนี่โทษคนขับนะครับคนขับน้ำหนัก แปดสิบบวกครับทุกคน เออ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่า จี พี เอส ของมันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอโทรศัพท์ที่น้องมันนะครับ รอโทรศัพท์ที่น้องมันนะครับเดี๋ยวผมจะมานั่งขี่คันนี้ดูนะครับว่ามันวิ่งเท่าไหร่นะครับให้เพื่อนๆทายกันเล่นๆนะครับว่าลูกอะไรนะครับคันนี้นะครับ
พร้อมกันเนี่ย
เออ ได้เลยแล้วไหมเดี๋ยว จี พี เอส มาเดีย
ปิดก่อนเลย ไม่ยกเลยแต่หน่วยสัตยาอยู่ตรงบ้านจะไม่จ้องนะ
เออ เฮ้ยเจ๊ไปได้ กิโลได้ไหมเดี๋ยว กดสตาร์ทแล้วไหม
เลี้ยวกี่คนเลี้ยว ได้ได้ได้แล้ว
เอามาเลย
รถที่โจ้
ร้อยสี่สิบสองไอ้ครับ
ได้ผมก็เกิดรถที่ห้ารถที่หก
เออตอนนี้ครับตอนนี้ก็ได้ จี พี เอส นะครับร้อย สี่สิบสองนะครับนักอะไรไอ้
แปดสิบว่า
แปดสิบว่าเลยนะ คนขับน้ำหนักแปดสิบกว่าครับได้ร้อยสี่สิบสองนะครับคือผมเมื่อกี้นะครับขับ น้ำหนักหกสิบนะครับประมาณห้าแปดถึงหกสิบนะครับขับได้ร้อยร้อยสามสิบแปดนะครับเพราะว่าไม่กล้าด้วยนะครับดูนะครับคนนี้น้ำหนัก ร้อยเอ้ยร้อย น้ำหนักแปดสิบกว่ากิโลนะครับ ก็เขาขี่ได้ร้อยสี่สิบสองนะครับคือผมเมื่อกี้มันใจไม่ได้เลยทุกคนเออ
มันเกี่ยวกับอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวเจ้าก็
ก็เว็บเว็บดำก็วิ่งประมาณนี้นะคิดดูนะครับว่าคนขับถ้าคนขับเบากว่านี้นะครับมันจะวิ่งสักเท่าไหร่นะครับก็นะเออเดี๋ยวผมให้วันไหนแบบว่าใจมันได้เดี๋ยวค่อยมาขี่ให้ดูกันนะครับเดี๋ยวเราลองไปจับคันนี้เล่นๆกันนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองไปจับเวฟ เวฟร้อยสิบของน้องมันเล่นๆกันนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวมาลองกันนะครับ เจ็ดเค ดึงจัด หมอบไม่สุดนะครับ ลมเตะว่ะ โอ้ย ไอสัตว์ ลมโคตรแรง ลมแรงเกิน ก็เดี๋ยวมาดู จี พี เอส กันนะครับ โอเค ลมโคตรแรงเลย สัตว์นี่ตอนตอนตอนนี้ประมาณตีเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เยี่ยมันรอย รอยรถนะครับไม่รู้ว่าเขาขี่ลงไปหรือว่าสไลเดอร์ลงไปนะครับ ก็โอ้ยคันนี้วิ่งได้ร้อยยี่สิบแปดนะครับ ก็หมอบไม่สุดอีกเหมือนเดิมครับคือน้องมันถอดหมวกอะไรด้วยนะครับก็มันหมอบสุดนะครับคือของผมมันเกะกะหมวกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเดี๋ยว เฮ้ย เฮียกูหอบอะไรเนี่ยไอสัตว์ขี่รถยังหอบเลย ก็เดี๋ยว ค่อย test แบบว่าไม่ใส่หมวกกันอีกทีนะครับ ไม่ใช่รถไม่แรงนะครับ คนขับไม่กล้านะครับเออ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ